ขึ้นมาแต่ไร่นาแล้วพี่น้อง ปล่อยงัวออกกินหญ้าพี่น้อง แล้วก็สิไล่เข้าคอกแล้วแหละ ปล่อยกินแต่เหิงแล้ว เฮาลงไปเลาะน้ำนาแล้วก็ถอนหญ้าคือเก่าคือพี่น้อง ฮึฮึไล่เข้าคอกเดินโรงเรียนพี่น้อง ฮึแม่เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวรอท่าพี่น้อง สาวก็ล้างถ้วยล้างบวงให้แม่ซอยเวียกได้แล้ว ไปไปฮึฮึแงะแงะเบิ่งฮึลัดเขาลัดเขาสาวลัดงัวเขาคอกซอยย่างปีกไก่กับปลาตัวหนึ่งพี่น้อง แม่ดีแทคเพิ่นเฮ็ดไว้กินกับตำบักถั่วพี่น้องเอ้ยโอ้ยมันไหม้แล้วทอนเนาะได้เบิ่ง
ทานให้นะพี่ออฟแล้วเราจะทานมาได้
ตาแซ่บบ่พี่น้องปลาคองบ่อาหารเช้ามื้อนี้พี่น้องสำบายดีเด้อพี่น้อง แม่ครัวกำลังตำครกตำหมักถั่วพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เสียงตำครกก็สิแตกพุ่นล่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกินแซ่บพี่น้อง เฮาเฮ็ดกินบ่ค่อยแซ่บปานใดเพราะเฮาประหยัดแป้งนัวเบิ่งติผู้เพิ่นซอย ปิ้งปีกไก่ เป็นตาแซ่บบ่โอ้ เหลืองหอมๆเลย มีปิ้งปีกไก่แล้วก็ปิ้งปลาตัวหนึ่ง
อ่า สีดำมาให้
เป็นตาแซ่บบ่ ขึ้นมาเด้อกฐินน้อย อัดไว้อีกได้พี่น้อง ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย กำลังพร้อมเสิร์ฟ รอชมตอนกินพี่น้อง ก่อนซีม เป็นจั่งใดนัวบ่
แซ่บละบ่เฮ็ดเค็ม
ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อ
ไม่เฮ็ดเค็มไม่เฮ็ดนัว
พร้อมเสิร์ฟ โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
เพิ่นน่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้ออาหารเช้า
เคี่ยว หยัง เอาอยู่ หึ ทุกคน มาด้วยพี่น้อง อืมบอนกิน บอนกินละแหนนนะ จะหายใจฝืดบ่คืน อืม
มามาพี่น้อง เกลือแมวก่อนบ่ได้กิน บ่ได้กินก่อนแมวแมวกินก่อนเอ้า
อืมอืม อร่อย
กินหัวมันแต่มันเอามาให้กินนึงปลาแต่หัว กบบ่แม่นตายแล้ววะ กบเฒ่า จะขึ้นไปยังอยู่เทิงพุ่น
อืม
หางกิ๊ก
ตีอัด มันออกมาจ้ะ
ๆตีครับมันขึ้นอยู่หมดทุกหม้อง เพิ่นก็ตกครับผมเพิ่นก็ลงครับผม มันมี ปีนขึ้นได้เนาะ เสียงผู้
มันหรือ
เสียงผู้บ่าวโจรเพิ่นมาวันเสาร์ วันที่สี่โมง ได้ยินติ ง่าวง่าวเขาแนมไปแล่นยิบเขา กลายไปเลย เพิ่นผู้อยู่เทิงก็อยากลงแล้วบัด
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อโอ้ย แจบนัวใช่ไหมเหงาดอกไม้นะ
รับบ่ได้ตัวนี้ หา
บ่จับกลางคืน
ของข้าวปลามันแตก
จับกลางคืน มันเลยเหรอปลาเลย ปลาแม่น้ำโขง
ตัวใหญ่มาก
ปาก อ่ะ อืมเต็มปากกู
ไผได้มาก
ปากมันสั่งเลยบอก
ปลาบ่แพง
ยาเพลงก็ลอยมาเขาเอาบ่จ้า มนแคนเอ้ย ยังก็ ไปพงสะท้อน เขาเซยนะเฮ้ย
อืม
เขา คันบ่เว้าดังๆกวม
ลองมา
เอากินแล้ว <coughs> เฮ้ยกินวางเนี่ยมันเนี่ย วางเนี่ยหลายกลาง นี่ ตัวใหม่มันจะกิน
นะเอาอะไรมัน
ตัวใหม่มันยิบเอาเด้อ
โอ้ย ยำแรกๆแบบนี้
อืมบี้อย่างนั้น กินปลาแล้วตาดี มีวิตามินสลัด กินอะไรเหรอ ไข่ใหม่บ้าง ส่วนกับพัวมาสีขาวเลย สีขาวเจดำ
อืม โอเคเอาไว้
อืมให้ก่อนอะก็ พอได้เงินซื้อน้ำมันซื้อยาสูบ
ไป
หัวจะจวนนะ จ้างอะไรมาซื้อ ฉีดมาให้ซื้อไว้ฉีดเนาะฉีดคุยยางกับ กับประเทศน้ำมันกระชวนกันน้ำ มันแดงแห้งอะไร
พี่ พี่อยากเฮ็ดหยังจ้ะวะพี่
หึ
พี่ก็ชวนน่ะเขาว่าให้มันเป็นหยัง
โมโห
เขาอยากให้มันติดซื่อๆ
จิตหยัง
ติดใบเขา
ยาน่ะ
อืม มันบ่มีหยังดอก
อืม
ก็ฉีดยามมื้อเช้าเนาะแล้วมันติดกัน
อืม กระเซ้าแล้วนี่เขามาแล้วบัดนี้ เขากลับเมืองเขาถึงจะไปเลี้ยงงัว
แล้วฉีดพี่บ่จังแล้ว
บอเธอว่าอยู่ เบิกพี่
ใครเฮ็ดบ่ได้หรอก หูพามามา
เถาลุง
เลยเอาหยัง
ปิ้งปลาปิ้งไก่ตำบักถั่ว
โอ้ได้แล้วแท้
มึงบ่
ยังบ่แล้ววะ
โอ้เด้ที่การมันหมอไผ่อ่อนแล้ว
อืม
มาสาบ
เออตรงใส่ไพ่ผ้าบ่นี่นะ
ใส่หมอแบต
อืม
มีหมอแบต
ฉีดตอนเที่ยงก็บ่ไหวแล้วข่อย เขาเสียนยามเช้านั่นนี่ใครแหน่
มันบ่ได้แดดแต่วัน
หญ้าฉีดหญ้าบ่นี่พี่ไอ้หรือว่าบำรุงเขา
ฉีดยา
โอ้
ยาจนไปเห็นว่าเข่า
<laughs> ตำอิดบ่ได้ฉีดบ่ตอนสีหวานตอนหวาน
บ่
เอาแล้วเอาอย่างขืน
เจ้าบ่ตัดเนาะ
ตัดยัง
ตัดเขา
เห็นเขาเห็ดน่ะตัดน่ะจนสิคุ้งเหงามันเขาหวานนะ
อุ้ยเข่าสั่นๆนึงอะ
ตัดแล้วก็ มันจะตกหญ้าหญ้าก็ตายเนาะ
ฉีดเทื่อนึงแล้วมันบ่ตาย
เมื่อฝนตก
เข่าผัดห้ายาผัดบ่ตาย
ฝนตกอันนั้นน่ะ
บ่บ่ได้ตก
มันมันคนละสูตร
มันเป็นน้ำยาเพิ่นว่ายามันเหลือปีแล้วมันเช็คคุณเหมือนกันแหละ
ยา
มันบ่ตาย
เฮาก็สิลองอยู่ปีหน้า
ครับมันนั่นหยอดมันถึกช่วงมันเลยนะหยอดแล้วผัดพ้นผัด น้ำน้ำเขามันเลยเงามันเลยบ่ออกไป
อืม
ยาขึ้น
อืม อืม
เมื่อจะออกมาแล้ว ไปเบิ่งมาเด้อ
หึเบิ่งกันนะ
อืม อ้าวบ่เห็นมาลูกบ่
อืมเห็น
เรากินข้าวกันไปเบิ่งบ่เห็นว่า
อืมเห็นแล้ว <laughs> เห่าอีบักซัน บ่ซัน มึงห่าวเขาเจ้าอีก โอ้ แต่กลางคืนคือมีซอยหมอย
มันขึ้นมารับเลย
แถมกลางเว้นนอนหายอีกอีอีอี อีอีอี ถึงหาย <coughs> มากับหายไงวะ
อืมทำไมครับ มันนอนมันค่อยคนกับไล่ แบบนอนเอ๊ะ เขาเจอนึกนึก
<laughs> สั้นหาย <laughs> อายกับเอื้อยนะ มันเลือดออกเป็นฝากมาใส่หนีพ่อกับแม่ทั้งนั้นว่าซั่นนะ
พ่อแม่นะพี่น้อง
โชม
บ่บ่อยากใช้หรอกก็ภูมิใจ คันฝากมากก็จะเก็บไว้ให้เขาหั่นแหล้ว ฝากมาไว้
ได้เงินแล้วก็จัดงานแต่ง
อย่าบอกนะไปหาสิได้มาแต่จัดงานแต่งนะ
นอนแล้ว
แต่งแล้วก็ไปไหม
แล้วยายา
มวยเอาไปยังสิมันน่ะ
อ๋อ
อันนั้นบ่อึดบ่อยาก <coughs> พี่น่ะ นี่ เบิดแล้วหัวมันน่ะ นี่
เบิ่งจะเบิ่ง
ลีลาวดีก็มาละบัด อืม ว่าอืมอุ่นอันนั้นบ่ทันฮ้อนซ้ำค่ะ น้ำต้มอันกระดูกม้า นะ
ว่าจะเป็นน้ำมัน ลาละพี่น้องพอกันคลิปหน้าสำบายดี